อันนั้นเป็นน้ำสายค่ะเนาะ ฝั่งเมืองโฮมตุมและฝั่งเมืองไทย ตั้งขวาอันเหมือนเกี้ยงนั่นเป็นฝั่งเมืองโฮมตุม ตั้งซ้ายในซ้ำเป็นเมืองไทยนะคะ เขาขาดไหลมาทางไหน อันนี้ก็เป็นโขน้ำสายนะคะเนาะโขสองแผ่นดิน ควรเปิ้นข้ามกว่ามานะคะ ใต้โขนั่นก็ได้มีซึกมานเขาไปค่ะเนาะทางฝั่งไทยก็มีเปิ้นะคะแต่ได้ข้ามก็พอเปิ้นหันแดมไรค่ะนะ อันนั้นเป็นน้ำสายนะคะ อันนั้นเหมือนเชิงจ้องเขานั้น มีจี้แก มีจี้แกครับเหมือนเชิงจ้อง มันเป็นข้าวยางค่ะเนาะข้าวเดินหาเหมือนไหนค่ะน้ำ น้ำเหียง น้ำย้อมค่ะน้ำแดงเหียงน้ำย้อมค่ะเนาะ ป้อมีก้นเปิดได้ลัดกว่าหาครับ ป้อมีก้นเปิดได้ก็ลัดกว่าหามากันง่ายค่ะนะ